ค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงแล้วค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เนาะก็มาทักทายกันตอนเที่ยงนะคะ ก็
ค่ะ
วันนี้เคสแน่นเยอะมากๆเลยเนาะไม่มีใครที่จะว่างคุยกับเราเลย
มากมาก ใช่ค่ะ
อ่าเราก็เลยตอนนี้เริ่มที่จะเคลียร์เคสได้แล้วเนาะทั้งเคสที่มาติดตามผลแล้วก็เคสลูกค้าใหม่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ทยอยลงดูดไขมันเต็มครบแปดห้องแล้วอ่าแล้วก็ลูกค้า follow ก็ยังมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่
ก็
ค่ะ
สวัสดียามยามเที่ยงวันนี้เอาเคสแบบนี้มาฝากกันนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมเคสกันเพื่อที่จะลงไปดูดไขมันเพิ่มเติมเนาะเคสที่ยังเหลืออยู่ในวันนี้อ่ะใครที่ต้องการติดตาม
อืม อืม แน่นเลย ค่ะ
มีหน้าท้องแบบนี้นะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยเนี่ยก็มาดูดไขมันออกได้ในหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ชมกันอีกอ่ะหน้าท้องเราก็จะถ่ายหลายๆมุมเก็บไว้เพื่อที่จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
before ให้กับคุณลูกค้าของเรานะคะ
ค่ะคุณหมอ
แล้วก็ต้นแขน
อ่าต้นแขนแบบนี้เลย
ย้วยๆแบบนี้เลยนะคะใหญ่ๆย้วยๆแบบนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวให้ชมกันเลยเนาะว่า
อุ๊ยภาพเคลื่อนไหว ค่ะ
เอ๊ะใครมีปัญหาแบบนี้บ้างเอ่ยเนาะก็
อ่า
ต้นแขนเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาทำการรักษาทำให้ต้นแขนเล็กลงได้แล้วก็ทำให้กระชับเพิ่มขึ้นได้อยากจะบอกว่าเคสแบบนี้เนี่ยเป็นเคสพิเศษนะ
อืม ค่ะ ค่ะคุณหมอ
คนไข้หลายๆคนจะเข้าใจว่าเป็นไขมันเนาะเพราะว่าจับได้หรือว่ากระพือแล้วเนี่ยมันใหญ่นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากทำการวิเคราะห์แล้วเคสแบบนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการที่เราจะทำให้ผิวตึงขึ้นเพื่อที่จะหดตรงเนี้ยขึ้นมาเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ อืม ค่ะคุณหมอ
เราจะเห็นว่าข้อศอกคนไข้เนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยย้วยความย้วยคือย้วยขนาดนี้เลยเนาะ
อ่า อืม
ซึ่งจริงๆเคสเนี้ยปัญหาหลักๆคืออยู่ที่ความย้วยหย่อนยานเนาะเราก็ต้องเก็บปัญหาตรงนี้เป็นหลักนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เคสแบบนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ตัว j plasma ในเรื่องของการกระชับผิวซึ่ง
อ๋อ
สำคัญมากกว่าการดูดไขมันอีกนะคะคุณนุ่นอ่ะ
ค่ะคุณหมอ
ใช่คนไข้จะคิดว่าเอ๊ะตัวนี้ต้องทำการดูดไขมันเป็นหลักหรือเปล่าถ้าเคสแบบนี้กระพือได้แบบนี้หมอขอบอกว่าอ่ะเคสที่กระพือได้แบบนี้นะคะขอบอกว่าปัญหาหลักอยู่ที่ความย้วย
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ทำย้วยเลย
ต้องเน้นการทำ j plasma เป็นหลักไม่ได้เน้นการดูดไขมันเป็นหลัก
อืม ค่ะ
ซึ่งลูกค้าของเราทำ j plasma ด้วยเนาะ
ค่ะ
ไซส์แบบนี้เนี่ยขออนุญาตแถมเป็นดูดไขมันให้ได้เลยเนาะแต่ต้องทำเป็นตัว
โอ้โห
j plasma ก่อนนะอ่ะเพราะว่าผลการรักษาหลักๆเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัว
ค่ะ
j plasma ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะอ่ะ
ค่ะ อืมดังนั้นเช็คได้อยู่ที่บ้านเลยว่า อุ๊ย มีความคล้อยอย่างนี้ไหมอ่า
มีความกระพือหรือเปล่าใช่มีความกระเพื่อมได้หรือเปล่านะคะอ่ะก็คนไข้ของเรายังหนาแน่นอยู่เลยเนาะอาจจะเป็นแบบญาติๆที่นั่งรอนะคะที่บริเวณโถงต้อนรับของเรานะอ่ะก็เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศของวันนี้กันหน่อยไหมคะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ ใช่ ค่ะ ได้เลยค่ะ
มีตอนนี้เรายังไม่ได้ส่งไลน์เนาะก็ไม่เป็นไรก็เอาไว้ให้คุณลูกค้ามาคอยติดตามเรา
ใช่ค่ะคุณหมอ ค่ะ
ชมย้อนหลังได้นะคะว่าบรรยากาศโรงพยาบาลของเราเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ก็เคสติดตามผลของเราทุกเคสนะคะก็จะต้องได้พบคุณหมอนะคะก็ทุก่เคสเลยก็อาจจะมีการนั่งรอกันนิดนึงเนาะเพราะว่าของเราก็ดูแลลูกค้า
ค่ะ ใช ได้เจอแน่นอน ค่ะ
ทั้งตัดไหม ทั้งการสั่งการทำทรีทเมนต์ต่างๆ after care ต่างๆ คุณหมอจะต้องดูก่อนนะคะว่าผลของลูกค้าในระยะนั้นเนี่ยถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้าง จะต้องใช้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่จะใช้ในการดูแลคนไข้ของเราในอีกหนึ่ง
อืม ค่ะ
step ถัดไปเนาะอ่ะ
อืม
อีกหนึ่งส่วนที่ยอดฮิตไม่แพ้กัน
เอ๊ะ
คือดูดไขมันอ่ะ
ส่วนไหนนะลองทายกันไหมคะทุกคนคะส่วนไหนนะยอดฮิต
ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะลองทายกันเนาะอ่ะ
อ่า
คุณผู้ชายก็สามารถที่จะมาดูดไขมันเหนียงใต้คางได้นะคะ
อ่า
อย่างเคสนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเหนียงเยอะมากๆเลยเนาะก็สามารถที่จะดูดไขมันครั้งเดียวจบได้นะคะหรือว่าจะเป็นคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆน้ำหนัก
ค่ะ อื ม ค่ะ โยโย
แปดสิบหก หรือน้ำหนัก
ค่ะ
หนึ่งร้อย อ่ะ เอาคุณพี่ผู้หญิงคนสวย ทุกเคสที่เราเอามาให้ชมนะคะ ก็เป็นเคสรีวิวของเราทั้งนั้นเนาะอ่ะ
เป็นเคสรีวิว ค่ะ
ก็
อ๋อ
ใครที่มีปัญหาเรื่องนี่
นี้เลย
ย้วยๆแบบนี้เก็บมาแบบนี้อยู่ใต้คางตรงนี้เลยเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหม
อยู่ใต้คางใช่ไหมคะคุณหมอ อ่ะ
มี
เอามีนิดนึงต้องก้มนิดหน่อยอ่าต้องเช็คแบบนี้นะคะ
เท่านี้ก็มี ใช่ก็นิดหน่อย อ่ะก็สามารถทำการดูดไขมันกระชับบริเวณเหนียงใต้คางได้นะคะตรงนี้นะคะ
อืม
ก็โปรโมชั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก
ค่ะ
หนึ่งร้อยกิโล
ค่ะ
หรือว่า สี่สิบหกกิโลเท่าหมอราคาเท่ากันคือจาก
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน บาท ลดพิเศษเหลืออยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้โหราคาโปรโมชั่นใช่ไหมคะเนี่ย
อ่ะ เราอยากให้คุณลูกค้าของเราเนี่ยได้รู้ว่าการดูดไขมันเนี่ยคือไขมันออกจริงๆเลยนะ แล้วก็ ทำแล้วเห็นผล ทำแล้วเห็นผลชัดเจน
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงชัดเจนเนาะ และที่สำคัญคือทำที่โรงพยาบาลเฉพาะทางของการด้านดูดไขมัน เราเน้นการดูดไขมันโดยตรงเลยนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องไขมันส่วนเกิน
ค่ะ ค่ะ
หรือการดูแลรูปร่างส่วนเกินก็โอเคเข้ามาปรึกษากันได้อะ
เอามาปรึกษาได้เลย
เดี๋ยวเราจะเตรียมเคสอีกสามเคสเนาะลงห้องดูดไขมันกันนะคะ
ค่ะคุณหมอ
แล้วก็เดี๋ยวหมอจะขออนุญาต ไปเตรียมตัวในการดูดไขมันอ่ะ
ใช
เรามาพาชมบรรยากาศนิดหน่อยของโรงพยาบาลเราเนาะเผื่อแบบว่าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาอยากจะชมว่าบรรยากาศของการโรงพยาบาลดูดไขมันของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
่ อ่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะ อืม
อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของโถงชั้นสองของเราแล้วนะคะที่เป็นแบบขึ้นมาปรึกษาคุณหมอก็จะอยู่ห้องด้านนู้นเนาะคุณนุ่นเนาะอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่ะขออนุญาตแพนไปนิดนึงนะคะจะเป็นด้านนี้เลยจะเห็นว่าโอ้อุ้ยคนเต็มเลย
แพนไปนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นห้องตามห้องต่างๆเนาะอ่าแล้วก็โซนนี้
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ก็จะเป็น โซนดูแลลูกค้ารับรองลูกค้าอาจจะเป็นญาติหรืออะไรเนาะปกติเนี่ยคนไข้จะต้องขึ้นมาจากด้านบน
ค่ะ ค่ะ อ่าตรงนี้เราจะมีบันไดเลื่อนเนาะ
อ่าจากด้านล่าง เราก็จะมาสู่โถงของเราที่อยู่บริเวณโถงชั้นสองแต่ว่าวันนี้เราจะเริ่มต้นจากชั้นสองลงไปที่ชั้นหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
เราจะไปถามลูกค้าของเราซิว่าเอ๊ะวันนี้ที่มาทำการดูดไขมันเนี่ยหน้าท้องเป็นไซส์ไหน
ค่ะ
ไซส์นี้เล็กๆแบบนี้หรือเปล่า
เล็กๆแบบนี้หรือเปล่า
จะเป็นแค่ไซส์หน้าท้องเล็กๆแบบนี้
อ่า
หรือ ไปให้ลูกค้าเราจิ้มหน้าท้องกันเล่นๆกันดีกว่าว่า
อ่า
หรือจะเป็นไซส์ใหญ่ๆแบบนี้
แบบนี้เลยแน่น
อ่ะเดี๋ยวเราไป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 ถามคุณลูกค้าของเราว่าวันนี้มีปัญหาอะไรกันบ้างหรือจะเป็นต้นแขนย้วยแบบนี้
ๆอ่าต้นแขนแบบนิ่มๆ
นิ่มๆใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่าลูกค้าที่รอเราอยู่ที่ชั้นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาอะไรบ้าง
อ่า
หรือเอาอย่างนี้คุณนุ่นแขนเล็กน้ำหนักเมื่อวานสี่สิบเอ็ด
ค่ะคุณหมอ โอ้ยเล็กมาก
ก็มาดูดไขมันได้เหมือนกันอ่ะ
ดูดได้ค่ะ
ปะ เราก็วันนี้เราขออนุญาตลงด้านล่าง
อ่าได้เลยค่ะ
เนาะจากข้างบนสู่ข้างล่างอ่ะ
ได้เลยเราชมบรรยากาศ
บันไดเลื่อนของเราตอนแรกก็อ้าวบันไดเลื่อนจะเลื่อนลงหรือเปล่าเนาะอ่ะ
โอ้โห กว้างขวาง ค่ะ
ก็จริงๆเรามีเคสหลากหลายให้ชมมากๆเลยนะคะก็อยากให้คนไข้ของเราเนาะได้ชมเคสว่าเอ๊ะมีปัญหาแบบนี้เนี่ยเราสามารถดูดไขมันได้ไหมเนาะ
ค่ะคุณหมอ ค่ะ
อ่ะ โอ้ยคุณหมอทำเคสเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ
<laughs> ค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะอย่างเป็นเคสนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะ
มีเคสไปดูแลติดตามคนไข้ต่ออ่าค่ะ
สู้ๆค่ะคุณหมอค่ะ
อย่างเคสนี้เราจะเห็นว่าเป็นเคสขนมปัง
<laughs> ค่ะ อ่า
ยื่นมากๆเลยเนาะก็เห็นเป็นชั้นๆชั้นๆ
มีสองก้อน
จะบอกว่าเคสที่นี่ เป็นเคสใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะเป็นแบบไขมันเยอะแน่นๆจริงๆเลยแล้วก็
ค่ะคุณหมอ อืม
ดูแลคนไข้ของเราแบบเต็มที่เลยนะคะหรือจะเป็นแบบนี้คุณนุ่น
ค่ะ แบบนี้โอ
เป็นความย้วย้ของคุณแม่มีหน้าท้องหลักมีความแตกลายมีความเป็นขนมจีบย้วยย่นหย่อนมีหมดเลยนะคะก็เราอยากจะบอกว่าเคสที่เราดูแลเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยมีทุกไซส์เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยค่อนข้างที่จะทำเคสเยอะมากๆเลยใช่ใช่เยอะมากๆจริงๆเนาะก็ลองมาดูได้นะคะว่าของเราเนี่ยเป็นไซส์ไหนอยู่ที่ไซส์ไหนแล้วก็เหมาะกับการที่จะดูแลแบบไหนตอนนี้เราลงมาถึงชั้นหนึ่งแล้วนะ
มีความแตกลาย ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ เยอะมากจริงๆค่ะ อ่า ค่ะ ตอนนี้ถึงชั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราเอาเริ่มจากชั้นสองมาสู่ชั้นหนึ่งเนาะอ่ะ
ใช่โอ้ยเจ้าหน้าที่น่ารักมาก
ก็อยากให้ชมบรรยากาศเยอะๆกันเนาะว่าบรรยากาศของเราเป็นยังไงโอ้เจ้าหน้าที่รอต้อนรับคุณลูกค้าเมื่อเช้ายุ่งไหมคะ
ค่ะ
นิดนึงเองเหรออ่ะหมอก็เห็นแบบรอคิวต่อนานมากเลยนะเนาะอ่ะคุณลูกค้าเรากำลังจะเดินเดินทางกลับเราขออนุญาตหลีกทางให้คุณลูกค้านิดนึงอ่ะคุณไอซ์เมื่อเช้าเป็นยังไงเมื่อเช้า
ค่ะ อ่ะขออนุญาตนะคะ เชิญเลยค่ะ
อ่ะถอดแมสเปิดได้
ขออนุญาตนะคะ
อ่ะแนะนำเนาะคุณไอซ์อีกท่านหนึ่งที่คอยดูแลลูกค้าของเราที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าของเรา
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าลูกค้าเราจะเยอะแต่ก็พยายามที่จะเคลียร์เคสให้ลูกค้าได้ไปทำแบบ after care treatment ไวที่สุดหรือลูกค้าใหม่เราก็ต้องการที่จะให้ได้พบแพทย์เร็วที่สุดเนาะอ่ะวันนี้หมอก็เอาเคสมาให้คุณลูกค้าชมหลากหลายเลยว่ามีปัญหาอะไรกันบ้างเนาะ
ค่ะ อืม เยอะมาก ค่ะ
ใช่
เจอเคสหลากหลายมากรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็
Amazing ไหมมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
ว้าวมากค่ะคุณหมอ
ไม่ใช่ตัวเล็กขออนุญาตใช้ใช้คำผิดคุณลูกค้ามีทั้งไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กอ่า
ไซส์เล็กก็แบบ บอกได้เลยว่าที่นี่ว้าวมากค่ะหมอจากลูกค้าที่แบบว่าไซส์ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบพอดูดไขมันเสร็จคือไซส์เปลี่ยนเลยทันทีอืม
อ่า รู้สึกมีความสุขไหมที่ได้ดูแลลูกค้าของเราให้ได้มีหุ่นสวย
มากมากแล้วยิ่งแบบว่า รู้สึกดีมากเลยคุณหมอแล้วก็รู้สึกแบบมีความสุขที่แบบเห็นแบบลูกค้าแบบมีหุ่นแล้วก็มีไซส์ที่เปลี่ยนแปลงไป
สุขภาพลูกค้าดีขึ้นด้วยไหม
เยอะมากใช
เยอะมากเนาะเราก็ถือว่าเราอ่ะได้
่
happy มีความสุขที่ได้ดูแลลูกค้าคนไข้ของเราเนาะแล้วก็เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเราจะไม่หยุดนิ่งเราจะพยายามเพิ่มห้องเราจะไปแจ้งบอสของเราว่าเราไม่อยากให้ลูกค้าเรารอนานเลยเรา
ใช่ จริงเราจะไม่หยุด อืม เพราะฉะนั้นต้องให้บอสขยายห้องเพิ่มเติม
ใช่เราต้องการที่จะแบบว่ามอบความอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของเรามากที่สุดเนาะเรารู้สึกว่าห้องเราก็เยอะแล้วนะบุคลากรเราก็เยอะมากๆแล้วเนาะ
ใช่ค่ะคุณหมอ อืม ใช่
เราก็ happy มากๆเลยนะคะที่คนไข้ของเราเนี่ยให้การตอบรับที่ดีมากๆเนาะ
ใช่ แต่ทางนี้ทางนั้นลูกค้าเยอะกว่าพนักงานหลายเท่ามาก
ลูกค้าเยอะกว่าพนักงานหลายท่านมากนะคะก็โรงพยาบาลของเราที่หน้าโรงพยาบาลเลยเนี่ยที่อยู่ที่นี้เนาะมีพนักงานทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยชีวิตนะคะ
ใช่แล้ว
คือลูกค้าของเราเดินมาเนี่ยก็จะได้รับความอบอุ่นกันมากอะ
มากมาก
น้องๆมากๆน้องๆของเรายืนรอแค่รอต้อนรับลูกค้าของเราก็ประมาณสี่ท่านแล้วเนาะอะ คนนี้พูดน้อยคนนี้พูดน้อยที่สุด ทำไมนะให้น้องทำแบบนี้แปลว่าอะไรนะ
อ๋อถอดแมส
ถอดแมสโชว์นิดนึงอ่ะก็
สวัสดีค่ะ
มีความสุขไหมที่ได้ดูแลลูกค้า
มีความสุขมากเลยค่ะ
มีความสุขเนาะอ่ะก็มีอะไรอยากบอกลูกค้าของเราไหม
อ่า
หนูดูแลแบบว่าอาจจะแบบช้านิดหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะขอประทานโทษไปก่อน
ก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าแบบว่าขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยลูกค้าด้วยนะคะอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงมากแต่ก็พยายามทำเต็มที่ค่ะ
แต่ว่าลูกค้าเราก็เยอะจริงๆเนาะหมอคิดว่าลูกค้าของเราทุกท่านเนี่ยก็เข้าใจเราแหละว่าโอเคนะพอมาถึงหน้างานเนี่ยเห็นลูกค้านั่งรอเต็มทุกมุมเนาะคนไข้ก็จะรู้สึกว่าเออช้านิดหน่อยไม่เป็นไรให้อภัยน้องๆได้คือทีมงานของเรานะคะก็จะ
ใช่ค่ะเมื่อเช้า
พัฒนาตัวเองเนาะเพื่อที่จะแบบรองรับคุณลูกค้าบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเกินคาดเหมือนกันเนาะน้องเบลเนาะแบบ
ใช่ค่ะเมื่อ
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะโรงพยาบาลเราเนี่ยก็ เตรียมตัวต้อนรับคนไข้ของเรา
เต็มที่เลย
ให้มากกว่าหนึ่งร้อยท่านต่อวันแล้วเพื่อที่จะแบบพนักงานเราก็หนึ่งร้อยท่านแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะรองรับลูกค้ามากกว่าหนึ่งร้อยท่านแต่ณตอนนี้ ขอขยายขอขยายห้องขอขยายพื้นที่เพิ่มเติมอ่ะก็ฝากบอกลูกค้าหน่อย happy ขนาดไหนที่ได้ดูแลคุณลูกค้าทุกๆท่าน
อ่ามีความสุขมากเลยค่ะก็เชิญชวนลูกค้ามาที่นี่กันเยอะๆนะคะ
ได้เลยนะคะก็อ่าน้องเขาก็อาจจะพูดน้อยนิดนึงแต่ยิ้มตลอดนะคะก็มาต้องการรับความสะดวกอะไรนะคะก็หาน้องที่หน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยเนาะด้านนี้ได้เลยน้องๆก็จะอยู่ตรงนี้กันนะคะอ่ะ
ค่ะ ด้านนี้เลย ค่ะ ด้านนี้เลย
ไป เรา อ่ะเริ่มมีลูกค้ามาอีกหนึ่งล็อตแล้วเนาะปะเราก็จะมาด้านนี้กันนะคะ
เริ่มมีลูกค้าค่ะ
เดินตามหมอกันใหญ่เลยอ่ะมา
ญาตนิดนึงค่ะ ใช่ค่ะ
มา ไม่เป็นไร
เอ๊ะเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนกันอีกคะคุณหมอ
เราไลฟ์ไปได้เรื่อยๆเนาะก็
ได้เลย
ห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับคุณลูกค้าที่จะทำการดูดไขมันเท่านั้นนะคะเราก็จะแบบตอนแรกเราจะขึ้นไปชั้นสองก่อนนะคะโดยบันไดเลื่อนเนาะแล้วเวลาที่เราลงมาเราก็จะลงลิฟต์ตัวนี้
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อ่ามาโซนด้านนี้เลยกว้างขวางมาก
มาด้านนี้ เพื่อที่จะมาบริเวณนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
private ของเราแล้วที่จะเข้าโซนห้องผ่าตัดนะคะก็จะเป็น
อื ม ก็จะเป็นโซนห้องผ่าตัดฝั่งด้านนี้
ห้องเปลี่ยนเตียง ถ้าลูกค้าเป็น admit ก็จะแบบ
อ่า ค่ะ
ทุกอย่างเราจะต้องมีการสแกนนิ้วเข้าเนาะ
เห็นไหมตรงนี้เลย
คนภายนอกเนี่ยก็จะเข้าไม่ได้เนาะ
ค่ะ
อย่างของหมอเนี่ยติดเข้าไม่ได้หรอก เพราะยังไม่ได้แอดนิ้ว
ค่ะ อ่า
ลองใหม่อีกครั้งค่ะอ่ะคุณนุ่นลองติดซิมาตรงนี้เลยว่าเราจะติดได้หรือเปล่าอ่ะ
อ่า เอ ได้เลยค่ะ
อย่างตรงนี้เนาะ
ค่ะคุณหมอ
อ่ะถ้าไม่สำเร็จ
อ่าก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
ก็คือ
เข้าได้หรือเปล่าเนี่ย
เข้าได้นะคะคุณหมอ
อ่ะลองสิคะอยากรู้ว่าถ้าของจริงที่เข้าได้เดี๋ยวจะเป็นแบบไหน
อ่าขออนุญาตนิดนึงนะคะ อ่าเจ้าหน้าที่ขออนุญาต อ่า
อ่ะบันทึกสำเร็จค่ะ เราถึงจะเข้าห้องนี้ได้นะคะก็เรายังไม่มีภารกิจที่จะต้องเข้าเราก็ยังไม่เข้าเนาะสวัสดีค่ะอ่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ให้เขาปิดก่อนแล้วกันเนาะเราก็จะมาแนะนำเราเคยแนะนำแค่ถึงตรงนู้นเนาะโซนนี้ของเรา
<laughs> ค่ะคุณหมอ
ลูกค้าที่มาถึงไม่เคยไม่เคยให้มาทางด้านนี้เลยเนาะอ่ะ
ใช่
เราก็จะมาด้านนี้กันยังมีอีกหนึ่งด้านนะคะ ก็ต้องแบบบันทึกสำเร็จค่ะก่อนเช่นกันแต่นี่เขาเปิดรอหมอเนาะอ่ะ
ค่ะ ก็ต้องมีสแกนนิ้วเช่นกันค่ะ
ลูกค้าที่มาติดตามผลล้างแผลหลังจากที่ทำการดูดไขมันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่า ค่ะ
เราจะมาตัดไหม หรือว่าเราจะมาล้างแผลเราก็จะมาโซนนี้เลยก็
ค่ะ อ
รับรืองว่าห้องใหญ่โตอ่ะ
ม โอ้ยห้องกว้างขวางมากคุณหมอคะ
ห้องกว้างมากนะคะ
ค่ะ
ก็บรรยากาศแบบนี้สำหรับห้องใหญ่ๆของเราเลยนะคะ
อืม
ทุกห้องก็จะ ขาวคลีนสะอาดนะคะสำหรับโรงพยาบาลของเราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คนไข้มาหมอหมอชอบมากเลยที่เวลาถามว่าแบบ มาถึงโรงพยาบาลแล้วรู้สึกยังไงบ้างคนไข้ของเราก็จะบอกว่าโรงพยาบาลสะอาดมากโรงพยาบาลสะอาดจริงๆไม่สะอาดได้ยังไงในเมื่อมี
ค่ะ ใช่ ค่ะ
audit อย่างหมอเนาะเดินเช็คตลอดว่า
อ่า ใช่
กระจกมีคราบนะคะพื้นมีเส้นผมนิดหน่อยพื้นมีฝุ่นนิดหน่อยเนียบไหม
ค่ะ ค่ะ สุดๆค่ะคุณหมอ
สุดๆเลยอ่ะมาเราก็จะมีห้องรอล้างแผลหรือตัดไหมอ่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ อ่ะก็โอ้ยคนไข้ของเรามีสีชมพูคือเคสรีวิวแต่ว่าไม่เป็นไรให้คนไข้ของเราไปทำภารกิจก่อนเนาะอ่ะ
<laughs> ค่ะ ทำภารกิจก่อนเนาะค่ะ
อันนี้ก็คือ ใหญ่ไหมกว้างไหม
ใหญ่มากคุณหมอคือค่อนข้างกว้างขวางเลยนี่คือเรายังเดินกันไม่ทั่วชั้นหนึ่งเลยนะคะคุณหมอคะ
คือคุณลูกค้าของเราเนี่ยบางท่านจะบอกว่า เป็นคลินิกหรือเปล่าของเราไม่ได้เป็นคลินิกเนาะของเราเป็นโรงพยาบาลดูดไขมันนะคะแต่ว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการตกแต่งหรือสไตล์การตกแต่งเนี่ยเวลาที่ลูกค้าชมไลฟ์ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าแบบ นี่คือโรงพยาบาลจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยคือหมอไม่อยากที่จะแบบจัดให้ลูกค้าหรือว่ามีบรรยากาศว่าเป็นเหมือนโรงพยาบาลเราก็เลยขอแบบอารมณ์
ค่ะ ใช่ อ่า
relax หรือว่าอาจจะอารมณ์อารมณ์เหมือนแบบอยู่ในโถงที่โรงแรมสวยๆอะไรอย่างนี้เนาะเรามาแล้วเราก็รู้สึกผ่อนคลายลูกค้าของเราหรือญาติๆก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
เรากลับขึ้นมาสู่ที่เดิมโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านการดูดไขมัน
ชั้นสอง
KMB ด้านโน้นเลยเนาะ
ค่ะ ใช
อ่ะมาเราก็ให้เตรียมเคสรอเราเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อกี้มีส่งสัญญาณมานะคะว่า
่ ค่ะ
หมอค่ะถึงเวลาที่หมอจะต้องไปทำเคสดูดไขมันและงั้นก็เดี๋ยวรอติดตามเคสนี้เนาะก็กำลังรอหมออยู่นะคะเจาะเลือดตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะก็
อืม ค่ะ อ่าทำแบบนี้เลย อืมค่ะ
ก่อนที่จะทำการดูดไขมันเราจะต้องมีการเจาะเลือด
ค่ะ
ซักประวัติตรวจร่างกายกันก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยของคนไข้นะคะเคสนี้ไม่ต้องดมยาสลบนะคะใช้วิธีการใช้ยาชาแบบอย่างเดียวเนาะก็
อ่า ค่ะ อืม ก็คือได้เห็นสายไขมันตัวเองตลอดเวลาเลย
เห็นใส่ไขมันตัวเองอะเคสนี้ของหมอก็พร้อมที่จะดูดไขมันและงั้น
ค่ะ อ่า
live นี้ขอจบเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปทำการดูดไขมันก่อนเดี๋ยวคนไข้เคสนี้อีกประมาณสิบห้านาทีเราก็จะได้ทำการเริ่มดูดไขมันกันแล้วนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้เลยเดี๋ยวเราไปเจอกันเนาะ
กดติดตามหมอให้กำลังใจเนาะใครที่มาชมทีหลังก็ไม่เป็นไรค่ะคอมเมนต์มาได้ว่าอยากจะถามคำถามอะไรก็เดี๋ยวไปตอบทีหลังตอบใน inbox
ค่ะ ใช่ โอเคค่ะ
ทีหลังได้เนาะอ่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอคุณหมอกันที่ห้อง
โอเค ได้ค่ะ
โอ อาร์ ดูดไขมันกันนะคะ
กับเคสนี้กันนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ